ขณะนี้เป็นการให้นักศึกษากำลังสอบตัดกับรองทรงหุ่นจำลองนะครับ ก่อนที่จะ
ไม่ค่อยเลยหญิงลีไม่ค่อยเลย น้องหญิงลีมาเองนะเต้นด้วย มองข้างๆก็เหมือนแม่หญิงลีสีชุมพลเนี่ย
จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะ สอนโดยอาจารย์ประเสริฐศักดิ์บุญเสริมประสบการณ์พอสมควรนะครับ ประชาชนท่านใดสนใจอยากจะเรียนติดต่อได้ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร อาทรสังขวัฒนะเบอร์โทรศัพท์ 02 426 3653 นะครับ การเรียนการสอนเราใช้หลักสูตรการเรียนการสอนแบบภาคปฏิบัติ 80% นะครับ โดยเราจะปฏิบัติกับหัวหุ่นจริงก่อน แล้วจากหัวหุ่นจำลองก่อน แล้วจากนั้นเราก็จะพาไปตัดกับลูกค้าที่เป็นคนจริงๆเรียกว่าออกหน่วยตามหมู่บ้านชุมชนหรือโรงเรียนต่างๆครับผม